นะคะ ที่จะทำให้การทาน whey ช็อกโกแลตไม่น่าเบื่อ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือการเอา whey ผสมกับกาแฟคาเฟ่เซเว่นนะคะ เอา whey ช็อกโกแลตผสมกับคาเฟ่เซเว่นไปเลย อร่อยมากจะกลายเป็นเหมือนรสชาติมอคค่าที่ทำให้อาจจะไม่ได้เบื่อแค่เป็นรสชาติ whey ช็อกโกแลต whey ช็อกโกแลตอย่างเดียวนะคะ ลองเอาคาเฟ่เซเว่นผสมกับ whey ช็อกโกแลตได้เลย สามารถเอาช็อกโกแลตเนี่ย whey ช็อกโกแลตผสมกับคาเฟ่เซเว่นที่เป็นผงได้เลยนะคะ พอดีว่าเมื่อเช้านี้เนชงกาแฟไปแล้ว เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเราสามารถทำเป็นเมนูที่เป็นแบบเหมือนมอคค่าแบบนี้ได้ ใส่น้ำแข็งลงไปทานเย็นๆก็จะกลายเป็นมอคค่าเย็นที่อร่อยมาก หรือว่าใครที่ชง whey ไปแล้ว เท whey ออกมา เทคาเฟ่เซเว่นใส่ไปเลยก็ได้ เป็นผงทั้งคู่ shake รวมกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องเอาตัวนี้ละลายน้ำก่อน สามารถ shake รวมกันผสมกันก็จะกลายออกมาเป็นมอคค่าที่อร่อยมากๆ ลองชิมสูตรนี้ดูนะคะ